รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ป่าดงหัวสาวเป็นป่าสงวนแห่งชาติหนึ่งในยี่สิบแห่ง ที่ได้รับการคุ้มครองจากรัฐบาล ภายใต้ความรับผิดชอบของแขวงจำปาสัก พื้นป่าที่ครอบคลุมพื้นที่อยู่มากกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตารางกิโลเมตรของป่าดงหัวสาว แบ่งลักษณะตามภูมิประเทศได้เป็นสองส่วน มากกว่าครึ่งหนึ่งมีลักษณะเป็นภูเพียง เป็นเขตที่ราบสูงที่เกิดจากความลาดชัน ที่ยกระดับขึ้นไปจนถึงปลายขอบของที่ราบสูง โดยมีความสูงเริ่มตั้งแต่ หนึ่งพัน เมตร ไปจนถึงจุดสูงสุดบนชะง่อนผาหิน ที่ตั้งอยู่เหนือระดับน้ำทะเล หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ เมตร ส่วนพื้นที่อีกครึ่งหนึ่งของผืนป่าดงหัวสาว เป็นที่ลุ่มสลับเนินเขา ที่เกิดภายในวงล้อมของแนวปราการหินผา ซึ่งเทลาดลดระดับไปทางทิศตะวันตก มีความสูงโดยเฉลี่ยอยู่ในระดับน้ำทะเล ระหว่าง หนึ่งร้อย เมตรจนถึง สามร้อย เมตร ความแตกต่างของระดับความสูง เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติของน้ำตกที่ค้นพบในหุบเหวแห่งดงโบลเวน ป่าดงที่เนืองแน่นไปด้วยดงน้ำตกจำนวนมาก อันเป็นที่หมายตาของนักเดินทางกลุ่มนี้ ในความพยายามเข้าไปค้นหาความงดงามที่มีอยู่ในดงหัวสาว ตาดนางนีหรือตาดน้ำภาคสอง เป็นน้ำตกอีกสายในหุบเหวดงหัวสาว ที่มีผู้เข้าพบเห็นด้วยตนเองน้อยมาก การเดินทางมาบันทึกภาพครั้งนี้จึงมีความสำคัญอย่างมากสำหรับอนาคตภายหน้า ตาดนางนีเป็นน้ำตกใหญ่ มีลักษณะคล้ายม่านน้ำขนาดใหญ่ ที่แผ่ผืนตกทอดลดทอนมาตามระดับของชะง่อนผา อันเกิดจากความซับซ้อนของภูมิประเทศภายในหุบเหวน้ำตก ซึ่งมักจะพบเห็นได้ตามริมขอบผาหิน ที่เกิดจากการยกตัวของเปลือกโลก บนเขตที่ราบสูงโบลเวน น้ำภาคเป็นหนึ่งในลำเซทั้งห้าสายที่ไหลผ่านเขตที่ราบสูง แต่อีกไม่นานจากนี้ลำน้ำภาคจะเหลือเพียงชื่อให้จดจำ เนื่องจากรัฐบาลลาวมีแผนพัฒนาในโครงการผลิตไฟฟ้าเซเปียนเซน้ำน้อย ซึ่งจะมีการสร้างเขื่อนเพื่อเปลี่ยนทางผันน้ำ โดยการนำน้ำจากเขตที่ราบสูง ไปกักเก็บไว้ในเขื่อนเซน้ำน้อย ที่มีความจุประมาณ หนึ่งพัน ล้านลูกบาศก์เมตร โดยใช้เป็นที่สำรองน้ำจากลำเซสายย่อยมาฝากไว้ที่ฝายห้วยหมากจัน แล้วค่อยส่งมวลน้ำต่อไปยังเขื่อนเซเปียน วิธีนี้จะทำให้เขื่อนเซเปียน มีปริมาณน้ำสะสมเพียงพอต่อการผลิตกระแสไฟฟ้าตลอดทั้งปี โครงการเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำเซเปียนเซน้ำน้อย ตั้งอยู่ในพื้นที่แขวงจำปาสักและแขวงอัตตปือ มีกำลังการผลิตไฟฟ้า สี่ร้อย เมกะวัตต์ ร้อยละเก้าสิบจะส่งมาให้ประเทศไทย ที่เหลืออีกร้อยละสิบเป็นส่วนที่นำมาใช้ในประเทศ ความมั่นคงทางด้านพลังงานทำให้โครงการนี้ต้องสร้างเขื่อนเพื่อสะสมน้ำดิบไว้ในแขวงจำปาสัก โดยมีที่ตั้งอยู่บนแผ่นเปลือกโลก ซึ่งนักธรณีวิทยาเรียกว่า โบลเวนพลาโต โดยแยกส่วนโรงผลิตกระแสไฟฟ้ามาสร้างที่แขวงอัตตปือบริเวณด้านล่างของแผ่นพลาโต ซึ่งจะทำให้เกิดความต่างระดับ เมื่อส่งน้ำไปถึงโรงไฟฟ้ามากกว่า หกร้อยสามสิบ เมตร อันจะทำให้เกิดแรงดันน้ำมากกว่าเดิม และสามารถผันน้ำส่วนที่เหลือลงสู่แม่น้ำเซกอง เพื่อที่จะสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีก การเปลี่ยนทางไหลของลำน้ำภาคจะส่งผลต่อเนื่องไปถึงลำห้วยสาขาอื่นๆที่พบบนเขตที่ราบสูง หลายคนที่ทราบข่าวจึงเป็นกังวล หุบเหวแห่งน้ำตกดงหัวสาว จะเหลือเพียงหน้าผาและเหวกว้างใหญ่เท่านั้นหรือ ภาพอันน่าตื่นตาเหนือกว่าจินตนาการที่มนุษย์จะคิดฝัน อีกไม่นานจะกลายเป็นชื่อในตำนาน ที่มีไว้กล่าวขาน เมื่อนักเดินทางกลุ่มต่อไป ได้เดินทางผ่านมาถึงใจกลางป่าในดงหัวสาว ทริปใหม่จากสิงห์ส่องโลกสัปดาห์นี้ เราจะพาท่านไปชมบันทึกหน้าสุดท้ายของการเดินทางสู่ตาดสักการะ ความงามอันน่าอัศจรรย์ของน้ำตกยักษ์ ที่พบได้จากหุบเหวน้ำตกในดงหัวสาวเท่านั้น
จุดนี้เป็นน้ำตก ชั้นแรกของน้ำตกตาดสักการะ มันยังมีไหลลงไปข้างล่างอีก สามสี่ชั้นแต่ลงไปต้องลงไปอีกลึก น่าอันตราย ส่วนใหญ่จะมาแค่ชั้นนี้ครับ
สิงห์ส่องโลกสัปดาห์นี้ พาท่านผู้ชมมาที่ป่าดงหัวสาวแขวงจำปาสัก สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว สนับสนุนการเดินทางโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์
อาจารย์จะไปยืนตรงนั้น เชือกผูกขาก่อนพี่
ภูเพียงโบลเวนเป็นชื่อเรียกตามชาวละเวนเจ้าของถิ่น ชาวละเวนเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ที่คุ้นเคยกับการอยู่อาศัยในสภาพอากาศบนเขตที่ราบสูงดีกว่าใคร บรรยากาศบนที่ราบสูง มักถูกปกคลุมด้วยเมฆหมอกตลอดวัน ไอหมอกที่ลอยฟุ้งทั่วไป แม้ในฤดูแล้ง มันทำให้คนรอนแรมต้องเร่งกองไฟเพิ่มความอบอุ่น ท่ามกลางสภาพอากาศหนาวเหน็บ ซึ่งอุณหภูมิจะแปรเปลี่ยนลดต่ำลงมาตอนใกล้รุ่ง เช้าตรู่ของทุกวันมีคุณค่าให้จดจำ ช่างภาพสมัครเล่นบางคนใช้เวลาที่เหมยหมอกยังปกคลุมใบไม้ชอุ่ม เลือกหามุมแสงแรกของวัน ถ่ายภาพดอกไม้ใบงามที่พบเห็นได้ตามท้องทุ่งระเบียงไม้ และทุกครั้งเมื่อสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด เราก็จะรู้สึกถึงความชุ่มฉ่ำ ความเย็นที่ผสมอย่างลงตัวของละอองไอ ในบรรยากาศรอบตัว ปัจจัยเหล่านี้เป็นมนต์ขลังเป็นเสน่ห์เฉพาะตัวของภูเพียงโบลเวน สิ่งที่เป็นมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ ซึ่งทำให้ธรรมชาติในป่าดงหัวสาว เป็นเสมือนเพชรในตม ที่รอการค้นพบของผู้แสวงหา ด้วยการดั้นด้นเดินทางไกลของหัวใจกระด้างจากคนเมือง
หญ้าไฟตะกาศค่ะ
เป็นพืชกินแมลง
ค่ายพักแรมของพวกเรากางเต็นท์กันขึ้นริมห้วยสักการะ ดินแดนอันสันโดษที่เริ่มดังระงมไปด้วยเสียงพูดคุยของนักเดินทาง ทุกคนบ่นกันว่าเหนื่อยแบบตามใจปาก เพราะได้ปีนป่ายหน้าผาลงไปดูด้วยตา เพื่อเผชิญหน้ากับน้ำตกนางนี แต่ภายในหัวใจเหล่านั้นเก็บซ่อนความเบิกบานที่กำลังพองโตกับความภูมิใจในฐานะคนภายนอก ที่ได้มีโอกาสเข้าถึงหัวใจส่วนลึกของป่าดงหัวสาวทริปแรกของการเดินทางเราใช้พลังของกล้ามเนื้อไปกับการปีนป่าย หลายคนต้องการพักผ่อนฟื้นฟูร่างกาย เพื่อกลับมาเตรียมพร้อมรอการปีนป่ายผาชันอีกแห่งในทริปต่อไป ข้าวสารที่เราแบกใส่เป้หลังกันมาจากฝั่งไทย ถูกนำมาหุงรอไว้แล้ว ชาวหนองหลวงเขารู้ใจว่าคนไทยชอบกินแต่ข้าวหุง ส่วนชาวหนองหลวงมักกินแต่ข้าวนึ่ง วงอาหารจึงแบ่งเป็นสองวง สำหรับคนเมืองที่เปิบข้าวหุง หรือข้าวนึ่งในแบบชาวดง อากาศยามเช้าเริ่มเย็นจนใกล้หนาว ซึ่งเป็นสภาพปกติบนเขตที่ราบสูงที่เราอาศัยอยู่ขณะนี้คือ หนึ่งพันสองร้อย เมตร ตามแผนที่แจ้งไว้กับกองหลอนเมืองปากซอง การเดินเท้าย่างป่าไปดูตาดสักการะ จะเริ่มขึ้นเมื่อทุกคนทานอาหารเช้ากันเรียบร้อยแล้ว พวกเราทั้งหมดจะเดินข้ามห้วยสักการะไปยังอีกฟาก ซึ่งเป็นด่านหาของป่าของชาวบ้าน ที่นำเข้าไปถึงปลายขอบผาสุดเขตที่ราบสูงโบลเวน ด่านทางเดินป่าเป็นรอยทางย่ำเท้าที่คนหาของป่าเดินตามรอยกันมาหลายรุ่น พอเราผ่านทางเส้นนี้ มันทำให้เรานึกกลับไปถึงการเดินทัพของทหารไทยเมื่อกว่าร้อยปีที่แล้ว ทัพไทยแต่โบราณเคยผ่านที่ราบสูงโบลเวน ซึ่งสมัยก่อนคนนำทางชาวเขมรเรียกบริเวณนี้ว่าพนมแชะโคก แปลไทยได้ว่าเขาม้าเพ่น เทือกเขาม้าเพ่นเคยถูกใช้เป็นทางเดินทัพไทย เมื่อคราวต้องถอยทัพมาพบทัพเสริมที่จุดรวมพล กองทัพจากวังหน้าในสมัยรัชกาลที่สาม นำโดยแม่ทัพหน้าคือ พระยามหาโยธา มีแม่ทัพใหญ่ชื่อพระยามนเทียนบาน เป็นทัพหลวงจากสยาม ที่เคยบุกไปประชิดถึงเมืองไส้ง่อน เพียงแต่ไม่ได้มีโอกาสเข้าตีเมืองเท่านั้น ในพงศาวดารเล่าว่า ภูเขาสูงดั่งกำแพงกั้นขวางป่า ที่คนเขมรเรียกว่าพนมแซะโคก เป็นปราการด้านทิศใต้ของเมืองปากซอง หากจะเดินอ้อมต้องใช้เวลาหลายวัน จึงเกรงว่าทัพยวนจะตามทัน แม่ทัพนายกองจึงพร้อมใจเดินทัพเป็นทางตรง เพื่อข้ามพนมแซะโคกไปให้ถึงท่าข้ามฝั่งแม่น้ำโขงโดยไวที่สุด กองทัพสมัยนั้นมักกวาดต้อนเชลยมาด้วยเพื่อนำมาติดสอยใช้งาน การเดินตัดป่ามาตั้งแต่เช้าจนย่ำค่ำ จนถึงไหล่เขาพนมแซะโคก แม่ทัพที่คุมกำลังเห็นว่าไพร่พลเดินขึ้นเขามาเมื่อยล้า จึงสั่งหยุดทัพไว้ที่ไหล่เขา ซึ่งเป็นที่เตียนราบกว้างขวาง ซึ่งอาจเป็นพื้นที่บริเวณเดียวกับสถานที่ตั้งค่ายพักแรมของพวกเราก็เป็นไปได้เช่นกัน ในพงศาวดารเล่าว่า เมื่อพักพลบนเขาเป็นเวลาสองทุ่ม พระยาราชโยธา ได้มีหนังสือบอกราชการมาถึงพระยามนเทียนบานแม่ทัพใหญ่ ใจความว่า เฉลยยวน สี่ร้อยยี่สิบหก คนที่ตีมาได้แต่คลองจิก ยามนี้เปรียบเหมือนนำเชื้อไฟมาไว้ใกล้กับดินดำ หากนำไปด้วยจะเป็นคุณกับทัพยวนที่ไล่ติดตาม จึงขอท่านเจ้าคุณท่าน จงอนุญาตให้ฆ่าเสียทั้งหมด พระยามนเทียนบานทราบความตามหนังสือแล้วจึงเห็นชอบตามคำขอ แต่การฆ่าเฉลยจำนวนมากกลัวจะเกิดการต่อสู้ จึงสั่งให้หาทางกำจัดคราวเดียวโดยไม่ใช้อาวุธฆ่าฟัน เมื่อพระยาราชโยธาทราบความ จึงสั่งให้หลวงบำรุงบุเรศนำล่ามไปบอกแก่ยวนเฉลยว่า ต่อไปเส้นทางจะคับแคบ จำเป็นต้องจับเฉลยมัดมือติดกันไว้เพื่อกันหลบหนี สิ้นคำสั่งแล้วจึงให้ทหารนำเชือกมาผูกมัดข้อมือยวน แล้วจูงเดินเลียบไปปากเหวท้ายเขาพนมแซะโคก พอได้ทีก็หาทางผลักเฉลยคนต้นเชือกลงไปในเหว ทำให้เฉลยทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบหก คน ตกเหวตายสิ้นตามคำสั่งของพระยาราชโยธา ความจริงน้ำตกสักการะอยู่ไม่ไกลจากค่ายพักแรม หากวัดเป็นระยะทางก็ห่างไปเพียง เจ็ดแปดร้อย เมตรเท่านั้น ช่วงแรกของการเดินทาง พวกเราจำเป็นต้องไต่ลงไปในหุบที่ลึกและชันพอสมควร ทางลงไปดูจุดชมวิวตาดสักการะ ถูกสำรวจพบโดยพรานท้องถิ่น ซึ่งใช้ด่านทางลงเขาไปหาของป่าในหุบด้านล่าง
ห้อยขาขวาลงมาพี่ตรงเนี้ยนั่นน่ะ
เส้นทางลงหุบจึงค่อนข้างชันและอันตราย จะเป็นต้องใช้เชือกที่ผูกเป็นปม เพื่อให้มือได้เหนี่ยวรั้งแทนการใช้สายนิรภัย ป้องกันไม่ให้ลื่นจนพลัดตกลงไปก้นเหว สายเชือกเส้นนี้มีความยาว ยี่สิบห้า เมตร เราต้องใช้เชือกอยู่สองท่อเพื่อไต่ลงสู่เบื้องล่าง โดยแบ่งทีมงานย่างป่าชาวบ้านมาคอยประกบดูแล ทยอยส่งคนลงไปในหุบ ทีละคนทีละช่วง นานนับชั่วโมงจึงสำเร็จ ตาดสักการะเป็นน้ำตกใหญ่ที่มีลักษณะทางกายภาพเฉพาะตัว โดยมีจุดเด่นกว่าน้ำตกอื่นๆ ตรงที่เป็นสายน้ำใหญ่ พุ่งแหวกทะยานผ่านอากาศลงมาเป็นสายยาวเพียงชั้นเดียว ไม่เหมือนน้ำตกที่เราพบได้ทั่วไปในหุบเขาโบลเวน ซึ่งมักจะเป็นทางน้ำตกที่เทไหลมาตามการลดหลั่นของตะพักหิน จนเกิดเป็นน้ำตกหลายๆชั้น หรือมองดูคล้ายม่านน้ำใหญ่ หุบเหวถิ่นกำเนิดของตาดสักการะตั้งอยู่บนผาหินสูงชัน ตัดตรงทำมุมเกือบตั้งฉาก ทำให้นึกย้อนหลังช่วงที่พวกเราต้องเดินลุยน้ำสักการะ ฝ่าความเชี่ยวกรากตอนขากลับ ซึ่งหากใครพลาดหลุดลอยไปกับน้ำสักการะ ก็คงได้เหาะเหินเดินอากาศเมื่อถูกน้ำพัดพามาถึงจุดที่เป็นเหวน้ำตก รับรองได้ว่าทริปนี้ถึงรอดไปก็คงเลี้ยงไม่โต
เดินทางไกลใต้ตะวันสีแดง ใจมันแรงร้ายตามตะวัน คนมีมือมีตีนเหมือนกัน มีหัวใจมีมันสมอง มีเลวดีมีความหมายปอง มีคันลองของความเป็นคน คนคนคนต้องคนให้ทั่ว คนให้ทั่วจากหัวถึงปลายและตีน